ประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไป เอาประเทศไทยของเราคืนมา
คืนนี้เขาร้องไห้โฮเลย เพราะเขาสัญญากับผมว่าเขาจะต้องขึ้นพร้อมกับผมทุกคืน แล้วเมื่อคืนเขาไปหลับอยู่ที่ไหนผมหาเขาไม่เจอ มาเจอที่หลังร้องไห้ใหญ่ฮะ ตาสนธิเลยต้องพาขึ้นมาบนเวทีเมื่อคืนนี้หนูบอลหนูบอล ปู่ย่าตาทวดเนี่ย เขามากันวันนี้เป็นวันที่เจ็ดสิบเก้าแล้วเนี่ยหนูว่าเขามาทำไมหนูพูดดังๆเลยครับ
มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญ
<laughs> ยังแม่นอยู่นะครับยังแม่นอยู่อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ท่านนักสู้ผู้กล้าหาญทรหดอดทนครับ บริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่เราจัดการชุมนุม ที่ถนนราชดำเนินเชิงสะพานมัฆวาน ก็เป็นสถานที่ที่เราจัดงานเฉลิมฉลองวันแม่ โดยเอกชน ซึ่งเป็นงานที่เอิกกระเริกสวยงามที่สุดในประเทศไทยครับ ไม่ใช่แกล้งชมนะครับใครๆมาเห็นนี่จะเห็น ชัดทีเดียวว่าทั้งเอิกกระเริกทั้งพร้อมพรั่งมากที่สุดแล้วก็มีการถ่ายทอดเสียงไปยัง จังหวัดต่างๆและไปยังต่างประเทศด้วยซึ่งไม่มีที่ไหนทำได้ เงินมาจากไหน ใครเป็นเจ้าของงาน ก็ท่านที่อยู่ที่นี่แหละครับและที่อยู่ที่บ้านที่จังหวัดต่างๆและประเทศต่างๆนะครับที่ดู เอส ที วี ปรบมือให้พวกเราหน่อยสิครับ จัดได้ยังไงก็ไม่รู้ จัดได้ใหญ่ ยิ่งยิ่งใหญ่กว่ารัฐบาลเป็นไหนๆเลยครับ ท่านพี่น้องครับเมื่อเช้านี้ เราก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ไม่ว่าใครจะจัดงานวันแม่เราถือว่าเป็นงานที่เราจะต้องช่วยกันนะครับให้คึกคักให้พร้อมพรั่ง ดังนั้นเมื่อตอนเช้านี้เราก็ได้ออกประกาศเชิญชวนนะครับว่าถ้าท่านผู้ใดพอมีเวลาช่วยเดินไปเยี่ยมชมงานที่นู่นด้วยนะครับเพื่อจะได้คึกคักพร้อมๆกันมีใครไปมาบ้างครับยกมือสิครับมีไหมครับ ยังน้อยอยู่นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณอัญชลีจะชวนกันเดินไปนู่นนะครับไปไปเที่ยวงานนู้นจะได้พร้อมพรั่งเหมือนเหมือนกับเราไงครับ ยังไงยังไงเราก็ต้องถือว่าเราก็มีแม่ฟ้าหลวง องค์เดียวกันนะครับ มีแม่คนเดียวกันก็ต้องทำให้งานทุกงานคึกคักเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับดีที่สุดท่านพี่น้องครับที่เรา มาจัดงานกันในวันแม่ ในช่วงเวลาที่เรามีการชุมนุมกันนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่าประดับประดาไปด้วย ไฟหลากสีมีธงทิวมี ผ้า สวยๆงามๆมาประดับประดานะครับเยอะแยะไปหมดเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าอามิสบูชาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับบูชาด้วยประทีปโคมไฟสวยงามโดยไม่ได้ใช้เงินหลวงสักบาทหนึ่ง เป็นการ ปฏิบัติ อย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็ทราบแล้วใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือปฏิบัติบูชา ซึ่งบูชาด้วยการปฏิบัติ พวกเราชาวไทยส่วนใหญ่ มักจะจงรักภักดีพระองค์ท่านด้วยปากไม่ได้ลงมือทำ ทั้งๆที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีพระราชกรณียกิจของ สมเด็จพระบรมราชินีนาถมากมายก่ายกองทีเดียว เพื่อประชาชนชาวไทยเพื่อสังคมเพื่อบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการรัก ป่ารักต้นน้ำลำธาร การรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่ดีๆงามๆตลอดจนกระทั่งความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ และการให้กำลังใจกับทหารตำรวจซึ่งมากมายก่ายกองทีเดียว ถ้าเราได้ ทำตามนี้นะครับคือทำตามในลักษณะที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ายิ่งกว่าคำสอนพระองค์ท่านทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นตัวอย่างให้เรามากมายเราทำสักอย่างสองอย่างก็ดีแล้วและการที่เราทำปฏิบัติบูชาเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันไม่ใช่วัน ปีหนึ่งก็มีหนหนึ่งที่เราจัดเฉลิมฉลองโดยประทีปโคมไฟแต่การปฏิบัติบูชานั้นเราทำได้ทุกวัน ถ้าพี่น้องช่วยกันทำอย่างนี้ก็จะเกิดผลดีแก่ชาติบ้านเมืองอย่างแน่นอน และเมื่อกี้นี้เราได้ฟังหรือเปล่าครับว่าพระองค์ท่านตรัสไว้ว่าอย่างไร พระองค์ท่าน ตรัสไว้ในช่วงต้นถ้าพี่น้อง นึกก็คงจะจำได้นะครับท่านตรัสไว้ว่าเมื่อมีผู้พร้อมใจกันออกมาช่วยข้าพเจ้าก็คือก็คือสมเด็จพระบรม ราชินีนาถนะครับ เมื่อมีผู้พร้อมใจกันออกมาช่วยข้าพเจ้าเป็นแสนเป็นล้าน บ้านเมืองของเราก็คงจะเจริญรุ่งเรือง และลูกหลานไทย คงจะมีแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขไว้เป็นที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยต่อไปเห็นไหมครับพระองค์ท่านทรงตรัสถึงเรื่องปฏิบัติบูชาใช่เปล่า เมื่อมีผู้พร้อมใจกันออกมาช่วยข้าพเจ้า นี่คือปฏิบัติบูชานั่นเองนะครับ เมื่อกี้นี้ที่เราฟังไปแล้ว ถ้าจะพูดอย่างชาวบ้านก็คือ พระแม่ฟ้าหลวง ท่านตรัสนี่นะครับถ้าพูดอย่างชาวบ้านคือแม่พูดได้สะใจจังเลยแม่พูดได้ถูกใจจังเลยแล้วเป็นไงครับรอต่อไปอีกเมื่อไหร่จะถึงสิบเอ็ดสิงหาอีก วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เช่นกันนะครับ จะมีการตรัส ที่พวกเรารอคอยมานานคือวันที่สี่ธันวาคม นั่นแหละครับพูดภาษาชาวบ้านคือหลังจากที่ฟังพระราชดำรัสเสร็จแล้วก็พ่อพูดได้ถูกใจยังเลยพ่อพูดได้สะใจต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วทำไมครับรอสี่ธันวาปีหน้าต่อไปอีก อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องมาช่วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือออกมาเป็นแสนเป็นล้านบ้านเมืองจะมีปัญหาอย่างไรแล้วก็ออกมาช่วยกันช่วยกันช่วยกันและเรานั่นแหละครับที่จะช่วยพระองค์ท่านในการผ่อน พระกรณียกิจของพระองค์ท่านจากหนักให้เป็นเบาเพราะพระองค์ท่านก็มีพระชนมายุมากขึ้นมากขึ้นผมคิดว่า พี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้คงเห็นด้วยนะครับว่าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือเท่าที่เราสามารถจะทำได้นะครับแล้วก็บูชาพระองค์ท่านทั้งสองอย่างบูชาด้วยอามิสบูชาในวันสำคัญสำคัญอย่างนี้แล้วก็บูชาด้วยการปฏิบัติบูชาตลอดไปทุกวันทุกวันพอทำได้ไหมครับ ได้นะครับพระองค์ท่านจะทรงโปรดมากที่สุดเลย และพี่น้องครับ มาวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันจริงนะครับวันนี้ยังถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบ เรามาเห็นด้วยตาเรานั้นดีกว่าดูทางโทรทัศน์เป็นไหนๆเพราะฉะนั้นไปชักชวนญาติสนิทมิตรสหายมาอีกครับเหลือคืนพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับพลาดไม่ได้ครับขอบคุณครับ